สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้เราจะมาทำ quest ของอิริน่าแห่งโมน จุดพรสะพานเส้นสังเวย จะอยู่ที่แหลมเสียงสะอื้น อิริน่าจะอยู่ตรงบริเวณนี้ คุยกับอิริ น่าให้ครบทุกคำเพื่อรับ
Tell not open my name, the servant's
จดหมายไปส่งให้ พ่อของอิริน่า
but I swear my good father decided himself. I, the servant, they've since come. I fear it's no please. Would you mind in my soul, please? Thank you. Then please.
ได้รับจดหมายแล้วไปที่ปราสาทโมน
Deliver it.
คุยกับเอ็ดการ์พ่อของอิริ น่า
Please, he can be stopped.
ให้คุณผู้ชมดูตามคลิปไปได้เลย ตรงบริเวณนี้จะมีจุดพรและพ่อค้าขายของ ตรงไปหน่อยจะเจอแผนที่ ตรงข้างหน้าปราสาทจะมียักษ์ถือธนูอยู่ ให้หลบซ้ายขวาดีๆ โอ้โห จัดหนักจัดเต็ม ถึงปราสาทแล้วครับ เซฟจุดพรรอได้เลย จากนั้นก็ให้ขึ้นลิฟต์ เราจะต้องไปคุยกับเอ็ดการ์ก่อน มาถึงข้างบนแล้วให้คุณผู้ชมวิ่งตรงเข้าไปเลย อ้อมๆนิดนึง เดี๋ยวจะโดนมันตี จากนั้นให้เลี้ยวขวา ระวังตัวขวางกั้น จะมีบันไดอยู่ขวามือ จากนั้นก็ให้วิ่งตรงไปตามทาง ระวัง monster แล้วก็อยู่ทางด้านซ้ายมือโดดลงไปได้เลย แล้วก็วิ่งตรงยาวๆ ยาวเลยครับ ไม่ต้องสนใจพวกนี้ ทีนี้ก็จะเจอพ่อของอีลีน่าแล้ว
Ah, I'm Edgar. You can menial. They gave me foul. I'm sorry, but whatever.
คุยกับเอ็ดการ์ดให้ครบทุกคำเขาก็จะให้ไอเทมมา
Take this.
และขอให้เราไปปราบบอส ตรงทางทิศใต้
I see. Thank you. But I can't, even if they can, to ensure that if you are far.
สามารถโดดทางฝั่งนี้ได้ครับ แล้วก็จุดพรได้เลย ทีนี้ก็เดินลงไปข้างล่าง ตรงนี้สามารถลงได้ โอเค จากนั้นก็ให้วิ่งตรงตามทาง ซ้ายมือลงไปได้เลย ค่อยๆลง เดี๋ยวจะร่วงตายซะก่อน ณ ตรงนี้ก็ระวังลงดีๆนะครับ โอเค ค่อยๆลงไป ซ้ายมือมีจุดพร โอเค ทีนี้ก็วิ่งตามนี้ได้เลย ทีนี้ก็เตรียมตัวจัดการบอสลูกผสมสิงโต จะได้ดาบ Great Sword มาครับ เป็นอาวุธ Legendary อาวุธระดับตำนาน จากนั้นให้กลับมาคุยกับเอ็ด การ์
I'm in your debt for keeping this no longer on site. Thanks to and devote Marina has I only hope. Thanks and devote Marina has I only hope.
คุยกับเขาทุกคำเสร็จแล้ว ให้กลับไปหาอิลีน่า อิลีน่าตายแล้วก็คุยกับเอ็ดการ์ต่อ
Rena, how could this be? My daughter deserved the fault line I chose and oh, the foul, I'll hunt the rest ashore. Oh, the foul, I'll hunt the rest ashore.
ตอนนี้ให้วามาที่ทะเลสาบลิเออร์เนีย ตรงวิทยาลัยคาถาเลยาลูคาเลีย ใกล้ๆกันอยู่ฝั่งซ้ายมือ ไปที่กระท่อม ผู้ล้างแค้น พอเรามาถึงกระท่อมจะโดนบังคับให้ลงจากม้าทอเรน และให้เซฟจุดพรไว้ เตรียมสู้กับเอ็ดการ์ผู้ล้างแค้น หลังจากเอาชนะเอ็ดการ์ได้แล้ว จะได้ไอเทมองุ่นชาบลิลี ง้าวอัศวินเสียดินแดนบวก8มา เท่านี้ก็จบ quest แล้ว ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ